สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าตื่นเต้นในวงการเทคโนโลยีมาคุยกันนะคะสิ่งประดิษฐ์ที่อาจจะเปลี่ยนโลกคอมพิวเตอร์ไปเลยค่ะ เขาเรียกกันว่าชิป Neuromorphic
ครับผม
ได้ยินว่ามันพยายามเลียนแบบสิ่งที่ซับซ้อนมากๆ อย่างสมองของเราเลยทีเดียว
ใช่ครับ แนวคิดหลักคือแบบนั้นเลย คือพยายามสร้างชิปที่มีโครงสร้างมีการทำงาน ให้มันคล้ายกับเครือข่ายเซลล์ประสาทในสมองคนเราให้มากที่สุดนะครับ
ฟังดูน่าทึ่งมากเลยค่ะ แล้วมันต่างจากชิปคอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ยังไงคะ แบบหลักๆเลย
หลักๆ เลยคือเรื่องวิธีประมวลผลครับ ชิปทั่วๆ ไปที่เราคุ้นเคยเนี่ย มันจะทำงานคือทำทีละอย่าง ตามลำดับคำสั่งไปเรื่อยๆ เหมือนคนคนเดียวทำงานตาม list รายการไปนะครับ แต่ชิป Neuromorphic เนี่ย โครงสร้างมันเลียนแบบสมองใช่ไหมครับ มันก็จะมีส่วนที่เหมือนเซลล์สมองเยอะแยะไปหมดเลยทำให้มันทำงานแบบขนานได้ คือประมวลผลหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กัน เหมือนมีทีมงานเยอะ ๆ ช่วยกันคิดช่วยกันทำงาน
อืม การทำงานพร้อมๆกันนี่เองที่ทำให้มันคล้ายสมองมากขึ้น แล้วมีอะไรอีกไหมคะ ที่ทำให้มันแบบว้าวกว่าชิปเดิม
มีอีกจุดที่สำคัญมากครับ คือมันทำงานแบบที่เรียกว่า event driven
ๆ Event driven ยังไงคะ
คือมันจะทำงานหรือใช้พลังงาน ก็ต่อเมื่อมีเหตุการณ์ หรือสัญญาณข้อมูลวิ่งเข้ามาจริง ๆ เท่านั้นครับ ลองนึกภาพง่ายๆ ชิปทั่ว ๆ ไปอาจจะเหมือนเราเปิดไฟทิ้งไว้ตลอด ไม่ว่าจะใช้ห้องนั้นหรือไม่
ค่ะ
แต่ชิป Neuromorphic เนี่ยเหมือนสวิตช์ไฟอัตโนมัติ จะเปิดเฉพาะหลอดที่จำเป็นเมื่อมีคนเดินผ่าน หรือมีข้อมูลเข้ามาตรงนั้น ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันก็แทบไม่จะกินไฟเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเซลล์สมองเราที่ไม่ใช่ทุกเซลล์จะทำงานตลอดเวลา แต่จะถูกกระตุ้นเมื่อมีสัญญาณเข้ามา แบบนี้ก็แปลว่า ประหยัดพลังงานกว่าเดิมมากๆเลยสิคะ
ถูกต้องครับ ประหยัดกว่ามหาศาลเลย นี่คือข้อดีสำคัญมาก โดยเฉพาะกับพวกอุปกรณ์พกพา หรือ AI ใหญ่ ๆ ที่ปกติกินไฟเยอะ ๆ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกเรื่องที่น่าทึ่งไม่แพ้กัน คือมันเรียนรู้ได้
เรียนรู้ หมายถึงว่ามันฉลาดขึ้นเองได้เหรอคะ
คล้ายๆ อย่างนั้นครับ คือจุดเชื่อมต่อหรือ synapse จำลองในชิปเนี่ย มันปรับเปลี่ยนตัวเองได้ เหมือนสมองเราเวลาเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วเส้นทางประสาทมันเปลี่ยนหรือแข็งแรงขึ้น
อืม
ชิปนี้ก็เหมือนกันครับ มันปรับการเชื่อมต่อได้เองตามข้อมูลที่ได้รับทำให้มันเรียนรู้จากประสบการณ์ได้ โดยที่เราไม่ต้องไปเขียนโปรแกรมใหม่ทั้งหมด มันเลยปรับตัวเก่งมากกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
โห ตรงนี้น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ คือไม่ใช่แค่เร็ว ประหยัดไฟ แต่ยังยืดหยุ่นเรียนรู้ได้อีก แบบนี้เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างคะเนี่ย ศักยภาพน่าจะเยอะมาก
ใช่ครับ เยอะมากจริง ๆ ลองนึกถึง AI ที่ต้องการความสามารถซับซ้อนขึ้นไปอีก อย่างเช่นการวิเคราะห์ภาพถ่ายทางการแพทย์ที่ต้องมองหารายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ เพื่อวินิจฉัยโรค
ค่ะ
หรือพวกหุ่นยนต์ที่ต้องอยู่ในโลกจริง ต้องตอบสนองกับสิ่งรอบตัวที่เปลี่ยนไปตลอดเวลาได้แบบทันทีเป็นธรรมชาติ หรือแม้แต่ระบบรู้จำเสียงที่ต้องเข้าใจสำเนียงภาษาถิ่นที่หลากหลายมาก
อือหือ
ๆ ชิปแบบนี้มันตอบโจทย์เลยครับ เพราะมันถูกออกแบบมาให้รับมือกับความซับซ้อน ความไม่แน่นอน คล้ายๆ กับที่สมองเราทำได้
ฟังดูมีความหวังมาก ๆ เลยค่ะ แล้วตอนนี้สถานการณ์การพัฒนาเป็นยังไงบ้างคะ มันยังอยู่ในห้องแลบหรือว่าเริ่มมีให้เห็นจริง ๆ แล้ว
ไม่ใช่แค่ในห้องแลบแล้วครับ ตอนนี้บริษัทเทคใหญ่ ๆ ทั่วโลกเลย รวมถึงสถาบันวิจัยชั้นนำกำลังทุ่มพัฒนาเรื่องนี้กันจริงจังมาก มีการสร้างชิปต้นแบบออกมาทดลองใช้ในโปรเจกต์เฉพาะทางบ้างแล้วนะครับ
ค่ะ
แม้จะยังไม่ได้แพร่หลายในมือถือหรือคอมทั่วไปที่เราใช้กัน แต่ทิศทางชัดเจนมาก ผู้เชี่ยวชาญหลายคนมองว่าอีกไม่นาน ภายใน 10 ปีนี้แหละครับ ชิป Neuromorphic อาจจะกลายเป็นหัวใจหลักของ AI ยุคใหม่เลย แล้วก็อาจจะปฏิวัติวงการคอมพิวเตอร์ครั้งใหญ่ก็ได้
สรุปได้ว่าชิป Neuromorphic นี่เป็นก้าวสำคัญเลยนะคะ ในการสร้างคอมพิวเตอร์ที่ทำงานได้ใกล้เคียงสมองคนเรามากขึ้น ทั้งเร็วด้วยการประมวลผลแบบขนาน ทั้งประหยัดพลังงานสุดๆ ด้วยการทำงานแบบ Event Driven และที่สำคัญคือมันเรียนรู้และปรับตัวได้เอง ซึ่งก็น่าจะปูทางไปสู่ยุค AI ที่ฉลาดขึ้น แล้วก็ทำงานร่วมกับเราได้ซับซ้อนขึ้นไปอีก
ใช่เลยครับ แล้วก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อนะครับ คือ ถ้าเทคโนโลยีที่จำลองสมองแบบนี้ มันกลายเป็นเรื่องธรรมดามาก ๆ ในชีวิตประจำวันของเรา มันคงไม่ได้เปลี่ยนแค่ประสิทธิภาพของอุปกรณ์ต่าง ๆ นะครับ
อืม
ลองคิดดูว่าการมีอยู่ของเครื่องจักรที่มันเรียนรู้ปรับตัวได้เองเนี่ย มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อคำว่าความฉลาดไปเลยไหม หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับเทคโนโลยีในอนาคต มันจะเป็นยังไงต่อไป อันนี้น่าจะเป็นคำถามใหญ่ที่เราต้องคบคิดกันไปอีกนานเลยครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้จริง ๆ ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ